สวัสดีค่ะ ชื่อมู่นะคะ ตอนนี้ทำงานเกี่ยวกับดนตรีค่ะ เป็นศิลปินแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับธุรกิจดนตรีด้วย แต่ว่าวางแผนอยากจะเปิดร้านอาหารค่ะ ชอบทำอาหาร ก็เลยคิดว่าอยากจะมาหาความรู้เพิ่มเติมก็เลยมาลงเรียน Kitchen Management ครั้งนี้ที่ The V School ค่ะ เรียนแล้วก็รู้สึกว่าเออ ได้ความรู้เยอะมากแบบ อาจจะยังไม่มากพอที่จะไปวางแผนเปิดธุรกิจ แต่ว่าก็คือเป็นความรู้เบื้องต้นที่ดีที่สำคัญมากๆที่เป็นส่วนหนึ่งในการวางแผน แล้วก็จะได้รู้ว่าสิ่งที่เราทำเราทำถูกทางหรือว่าผิดทาง แล้วก็ต้องพัฒนาอะไรเพิ่มบ้างสำหรับธุรกิจเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ จริงๆใครที่ ทำธุรกิจอยู่หรือว่า อยากจะมาหาความรู้เพิ่มเติมก็จริงๆควรมาลงเรียนนะคะ เพราะว่าความรู้แน่นมากเรียน2วันก็คือรู้สึกฉลาดขึ้นแบบ 18%นะคะ ก็สุดยอดมากเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อซีค่ะ ตอนนี้ก็กำลังวางแผนกำลังจะเปิดร้านอาหารที่ ลักษณะคล้ายๆเป็น chef's table อะค่ะ แต่ว่าก็จะเน้นเรื่อง sustainability เป็นหลักโดยเฉพาะ เป็นร้านเล็กๆ เพราะว่าเปิดทำเองที่บ้าน แล้วก็เป็นเชฟเองด้วยค่ะ อันนี้ก็มาเรียน Kitchen Management กับ The V School อาจารย์ความรู้แน่นมากๆเลยค่ะ2 วันนี่คือแบบแน่นมากจริงๆ คือข้อมูลลึกแล้วก็ถามคำถามได้ครบถ้วนแล้วก็อาจารย์สามารถ ให้ความเห็นหรือว่าคำแนะนำได้อย่างดีเลยค่ะ แนะนำให้มาเรียนกันนะคะ ถ้า สนใจอยากจะเปิดร้านอาหาร หรือว่ามีทำงานเป็นธุรกิจร้านอาหารอยู่แล้ว หรือว่าอยู่ในสาย F&B ของโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าดีนะคะ สามารถใช้นำไปต่อยอดในการแบบว่า ใน career path ตัวเองได้ด้วยอะค่ะ